Five Nights at Smog นี่คือเกม Five Nights at Smog ฮะ ไม่ใช่ Five Nights at Freddy หรือ Five Nights at Freddy Security Breach ดี แอล ซี อะไรทั้งนั้นฮะ เพราะเราเล่นไม่ได้ครับผม นี่แหละคือ Five Nights at Smog ฮะ เป็นเกมแนว ทรี ดี ด้วย แล้วก็เออจะเรียกว่าอะไรดี อาจจะเป็นเกมเครือญาติของเกมเออตระกูล Five Nights at Freddy ฮะ แต่ว่าเออนี่เป็นแฟนเกมแหละ เออแฟนเกม แต่ว่าไอ้ Smog เนี่ย ไอ้คำว่า Smog เนี่ย ประเด็นหลักอยู่ที่ว่ามึงคือตัวอะไรวะอุ้ยแม่งเอ้ย เสียงยังดัง ตกใจหมดเลยฮะ เข้ามาปุ๊บเสียงมันก็กระทุ้งใส่หูผมเลยฮะ โอ้ my god ผมจะต้องลดเสียงลงหน่อยฮะ ไม่งั้นตอนเล่นจริงๆได้หูแตกกันแน่ฮะ ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่หูแตก แต่ว่าผมหูแตกแน่นอน Smog Poutinerie คืออะไรวะ ย่านหนึ่งของโปรติเนรี่ฮะ ดูเหมือนว่าจะมีกะดึกของ Security Guard ฮะ ให้อยู่ถึงเที่ยงคืน เอ้ย ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมง เกมคุณนะ เหมือนเคยที่เห็นที่ไหนก่อน รอบนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวฮะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าแมวผมอยู่ด้วย โอ้โห เสียงโนเกียแต่โทรศัพท์ iPhone อ่ะรับก็รับ What เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง Discord ผมเลยออกไปดูฮะ คือประเด็นคือผมฟังไม่รู้เรื่อง
Be worried it consumes power, just like the Mexicans consume the tacos, eh?
เป็นยังนะ เขามี ซ่อนนะ อ๋อ นี่ป่ะปุ่ม
Uh, speaking of
อ๋อ มีแสงฮะ
power, yeah, you will have to save it because we're like broke as hell. Like, we spent all our money trying to wrangle cake.
โปรเก เซเฮล โอ้โหแล้วห้องใหญ่มาก ผมบอกเลย โอเคเพื่อน อะไร ไม่รู้แต่เสียงบ้านเองนี่
What is the most Mexican way we could possibly...
เสียงดังมากเลยเหมือนมีหลายคนเพื่อน อ๋อ ผมเข้าใจละ มาจะหมายถึงว่าเรามาตามทำงานกะดึกในร้านฟาสต์ฟู้ดฮะ <laughs> ไอ้ Smog มันน่าจะเป็นชื่อแบรนด์อะไรสักแบรนด์หนึ่งที่เขาล้อมาเนี่ย นี่ โทรศัพท์ เสียงเสียงโนเกียแต่โทรศัพท์ iPhone และมีเสียง Discord ด้วย โอ้โห ปิดเสียงได้ไหมไม่อยากฟังอ่ะ เปิดไปทำได้เพื่อน
The place hasn't robbed
อ่า อะไรก็ไม่รู้ อะไรไม่รู้ ผม ผมไม่ฟังละฮะ ผมฟัง ผมฟังไม่ออกครับ ผมพูดจริง มีค่า sanity ด้วยฮะ แล้วก็ค่า radio ฮะ power มี แล้วต้องมาปกป้องอะไรอ่ะ ปีศาจแฮมเบอร์เกอร์เหรอ โอ้โห มีหน้าคนตรงด้วยฮะ เขาก้าวหน้าตัวเองลงได้ไงสุดยอดอ่ะ นี่นะ เมื่อกี้มันมีนี่ใช่ไหม What ทำไมแถวนี้มันซ่า อ๋อ นี่เหรอ นี่เหรอเจ้า Smog เจ้าเฟรนช์ฟราย เจ้าแฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห หิวข้าว แล้วเราเปิดไฟตรงนี้ได้ เห็นผมเขาบอกว่าเขาสามารถเปิดไฟตรงนี้ได้ฮะ อุ้ย น้องคลีนี่ ใช่ปะนี่มันเกนชินนี่ โอ้โห ผมรักเกมนี้ที่สุดในโลก ถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีอะไรให้ทำเออ แต่ฟอนเทนกำลังจะเข้า อะไรมีทรงมีเสียงอะไรนี่ปิดเลย ไม่ต้องมาเล่นอะไร อย่า อย่ามาเล่นลิ้น อย่ามาเล่นลิ้น เล่นเอริโอไม่ต้องเล่น What the fuck มีใครไหมไม่มี แล้วมันมายังอ่ะเอ้ยมันยืนอยู่แถวนี้ฮะ โอ้ยอย่าพึ่งดีกูดูก่อนว่ามีใครไหมแล้วก็มันเข้ามามันจะเป็นไงวะ What สยองผมนั่งละ นี่ก็เปิดจังเลยบ้านไม่มีอะไรทำเปิดแต่เสียง เฮ้ยมันเท่านี้ฮะแล้วจะเปิดเสียงเล่นทำไมล่ะตีมือแตกเลย ใครเป็นคนเปิดวะ แล้วผมต้องมาไงก็มันมามันจะเปิดประตูแบบส่องเราก่อนวะ นี่ก็ตีหนึ่งอะนะกูไม่เคยเล่น Five Nights at Freddy's ด้วยหรือกูเคยเล่นวะแต่กูจำไม่ได้ โอ้นั่นไงฮะอยู่นู่น กูชิบหายอุ้ยแม่เอ้ย What the fuck มันมา spin ใส่เราอะมันมา you spin เรียบร้อยคุณโดนทอดเรียบร้อยแล้วฮะ แค่นี้โอเคผมเข้าใจแล้วถ้าเกิดมันมามันจะปิดประตูข้างหน้าห้องเอ้ยมันจะเปิดประตูข้างหน้าห้องฮะแล้วก็ไอ้นี่เราแค่ซ่อนให้ทันแล้วมั้งแค่นั้นแหละมีแค่นั้นเลย จริงๆนะถ้าเกิดกูจะเห็นมันเป็นอย่างนั้นนะกูจับแดกแล้ว เออมีคนโทรมาเออเสียงโนเกียแต่โทรศัพท์ iPhone นี่กูปิดแม่งเลย Noise dot copy อ่าผมเอาจริงแล้วรอบเนี้ยนี่ไงเจ้าสม็อกอยู่นี่ฮะไอ้เฟรนช์ฟรายมีขา เป็นมีขาเป็นสปาเกตตี้มึงใช่เฟรนช์ฟรายจริงวะน่ะ มันย้ายแล้วมันย้ายกล้องแล้วฮะมันย้ายกล้องแล้วฮะมันอยู่มันอยู่ cam หนึ่งฮะ แล้วสมมติถ้าเกิดมันมาทางเนี้ยเราจะรับมือมันยังไงอะเราต้องเอาน้องครีปาระเบิดใส่มันนะ เราจะต้องใช้จัมปี้ดัมปี้หยุมหัวมันเปล่าวะอ๋ออยู่ cam สามแล้วฮะ แต่อันนี้ใช้ยากมากเลยอะผมว่ามัน support มันน่าจะเป็นเกมสามารถ support กับ โทรศัพท์ได้มั้งตอนนี้มันอยู่หน้ากล้องเราฮะ กูควรทำยังไง บอกกูที อะไรเปิดเพลงอะ หรือมาด้านหลังไม่มี มาอย่างมาด้านขวา มันอยู่ cam สามนะเมื่อกี้ โอ้ยกดยากเหลือเกินแม่งมีปุ่มอัตโนมัติให้กดตรงนี้แบบเลื่อนมันก็ไอ้นี่ได้ฮะ ครับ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 ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ มาอย่างครับ อย่างครับ มันอยู่แคมป์หนึ่งฮะไม่ต้องกลัวฮะเรามี แม่หนูศักดิ์สิทธิ์ของเราฮะก็คือน้องคลีของเราอยู่ข้างหน้าฮะ เราไม่ต้องกลัวมันมาปั๊บแล้วจะเผาบ้านมันที โอ้ยเสียงแรกหนาวะ เฮ้ยเพิ่งปิดไปเมื่อกี้เองจะเปิดแล้วอีกไม่ได้นะเว้ย Warning มีคนมาเหรอมายัง มันอยู่หน้าเนี่ยมันอยู่แคมป์สามฮะมันกำลังมันกำลังกระดึบกล้องอยู่ฮะอืออืออือย่อไปเลยแก แกชอบกระดึบก็ไม่มันอยู่นี่แล้วฮะ เปิดประตูกูด้วย อุ้ย what the fuck อะไรวะ อ้าวไม่ได้แค่ซ่อนเหรอ คุณห่วย ไอ้ห่วย โดนด่า กูโดนด่าอีก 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 กูเล่น กูเล่นไม่เป็น กูโดนด่าอีก ผมว่ามันต้องแบบว่าส่องมันบ้างหรือว่าต้องทำไล่มันแล้ววะ ปิด ปิด ปิดเพลง จริงๆนะ ถ้าเกิดแม่งจะดังขนาดเนี้ย เป็นผมปาทิ้งแล้วจริงๆ และไอ้ห่าเนี่ย แม่งไม่ซับไตเติลไม่พอ แม่งอย่างพูดไม่รู้เรื่อง กูฟังไม่รู้ออก มันอาจจะฟังรู้เรื่องก็ได้นะ แต่ฟังผมฟังไม่ออกครับ ผมพูดตรงๆ เดี๋ยว อย่าว่าผมเลย พอดีผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ไอ้ ไอ้จะ ไอ้ ไอ้ ไอ้สม็อกมันอยู่ไหนวะ ไอ้สม็อกกำลังยืน ยืนสายตรงนี้อยู่ฮะ อ๋อ ปิดไฟเหรอ ต้องปิดไฟด้วยเหรอ แต่ก็ปิดไฟอ่ะ มันจะไอ้นี่ฮะ โอ้โห ไอ้เวร กูละเกียจแล้ว กูละเกียจวิทยุดีจริงๆ สมัยนี้เขายังใช้วิทยุกันอยู่หรือวะ อยู่ที่เดิม โอ้โห โอเคฮะ รอบนี้ผมเห็นแล้ว รอบนี้มีไฟอย่างงี้ นี่กูปิดเล่นเลยอะ <sighs> วิทยุ <chuckles> วิทยุห่วยๆ กับห้องกากๆ แล้วเป็นไฟที่แม่งเน่าเป๊ะหมดแล้วตรงนั้น กูบ่นเป็นไฟมึงดังเลยอ่ะ นิสัยไม่ดี แต่ว่าขา แต่ว่าไอ้ห่า ไอ้ตรงเนี้ย มันเหมือนขามันมากเลยนะ เห็นนะ สปาเกตตี้ โอ้โห แล้วถ้าเกิดมีคืนอื่นอีกนะ คืนแรกไม่ต้องพูดถึง ไอ้เกมก่อนหน้านั้นที่ผมเคยเล่นจำได้ปะ ไอ้เกมนั้นอะไรวะ ไอ้เกมอีกเกมหนึ่งอะที่เราเป็นเด็กอะ เกมนั้นยังพอง่ายกว่า นี่หรือเกมนี้ง่ายวะ แต่เราไม่รู้เล่น เออ เราไม่รู้วิธีไง <gasps> มันมาละ มันมาแล้วฮะ หัวใจผมเต้นหนักมากฮะ What the fuck พี่แก พี่แกเดิน moonwalk อยู่หน้าห้อง What the fuck เมื่อกี้ผมเห็นพี่แก พี่ พี่แกเดิน moonwalk อยู่หน้าห้องฮะ แล้วพี่แกก็ปิดประตูให้ โอ้โห มารยาทงาม แม่งมารยาทงามกว่าไอ้ผีตัวที่ผมเคยเล่นอีก มันอยู่นี่ฮะ โอ้โห น่ารักจริงๆ แก โอ้ ทำไมรอบนี้มันเป็นแบบสองอะ ตอนก่อนหน้านั้นมันไม่ได้แบบสองนะ อ๋อ ไฟบั๊กแน่ๆเลย อยู่แคม อยู่หนึ่งซีฮะ อย่างแรกนะ ถ้ากูจบ ถ้าเกิดกูจบกะนี้ไปนะ กูจะไปคุยกับ กูจะไปคุยกับพนักงานคนอื่น แล้วก็ไปคุยกับหัวหน้าว่า ไอ้วิทยุเวรเนี่ย มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หมายถึงมีปัญหาอะไรกับกูหรือเปล่า ทำไมมันถึงมาทำกับกูอย่างนี้ล่ะ อยู่ อยู่แคมป์สามฮะ ลำนี้อยู่แคมป์สาม โอ้โห เรียบร้อย มีเพลงด้วย โอ้โห เพลงนี้น่าฟังมาก แต่ไม่ได้ เปิดนานไป เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ แต่ไม่รู้มีลิขสิทธิ์ป่ะนะ โอ้ my god หน้าห้อง โอ้ my god ปิดแล้วฮะ ทุกอย่าง ดับสนิท อย่างชิดเชื้อ เหมือนเธอเคยเจอฉันมาก่อน และโกรธแค้นที่ฉันเลิกกับเธอไป แต่ลืมไปว่าเธอนั้นเป็นคนปฏิเสธฉันเองอะ โอ้ย โอ้ย ดีมากเพื่อน ดีมาก ดีมาก ปิดประตูให้ดีมาก น่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆ ผมปิดเนี่ยน จะเปิดไหมเองอะ เอากูปิดให้ด้วยอะ เสียงบั๊ก เสียงไม่มา พากูเครียดอีก ไปดูแคมก่อนนะ อยู่ อยู่แคมหนึ่งซี มึงไปทางนั้นเร็วได้ไง เดี๋ยวแฟดไปนะพี่ ผมไม่อยากจะเชื่อว่ะ คุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากลองเล่นเกมนี้ไปเล่นได้ละ อยู่ในธีมเกมฟรี อร่อยแบบอิมเบอร์เลยเกมนี้ Very good เห็นครั้งแรกก็รู้สึกเป็นใจแล้วในการเล่น เป็นใจขนาดไหน วิทยุแม่งเปิดเอง ไม่พอวิทยุสี่สิง เพลงไม่อย่างกับมันอีก พร้อมกับไอไอไอโฟนเสียงโนเกีย ไอเกียฮะ แน่นอนเลยแม่งมาโฆษณาไอห่า โฆษณาให้ แต่ว่าไม่มีตังมาให้เฉยอ่ะ มายังยังไม่มา มันมา มันมาดึบๆหน้ากล้องอะฮะ แกนี่ชอบดึบๆหน้ากล้องเหรอ น่ารักจริงๆ เจ้าสมอก แล้วกูหันมาไม่ทันอีก ชิบหาย มาแล้วฮะ เฮ้ย ไปไหนวะ ไม่อยู่ฮะ มาดึบหน้ากล้องฮะ เอ็งเอาสักอย่างดิเพื่อน มาละ ไปจ้า ซ้อน แอบ บอกกี่ครั้งแล้วไง ถ้าเกิดไม่เอาก็อย่ามา เฮ้ย มึงอยู่ตรงนี้เหรอเพิ่งเห็น เออ เออ อยู่ไหนเว้ย มองไม่เห็นเลย มืดเหลือเกิน อ้าว สไลด์หนอนด้วย แม่งสไลด์ไปด้านซ้าย เออ ไปเร็ว อ้าว แล้ววาไปอยู่ตรงนู้น อะไรของพี่แกวะ และปิดประตูให้ด้วย ขอบคุณครับ อืม อ๋อ ย่า ย่าเลยเพื่อน คือตอนพี่แกไปแล้วเพลงแม่งมาตลอดเลย เหมือนเป็นการแบบเปิดตัว ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อฮีโนเขารู้ ไอ้ห่ากี่เพลงอะกูถามหน่อย กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมนะกูร้องอะออกมาละฮะ อะไรมาตื้อดื้อดื้อ มันมาหน้าห้องแต่มันยังไม่เข้านี่หว่า โอ้มีงี้ด้วยยังไม่เข้า แล้วมาแล้วก็ไปเสียงก็ไปด้วยไอ้เสียงก็มาด้วยโอ้โห เยอะแยะเดี๋ยวกูหันมาแล้วเปิดนะแกเขารู้รู้อะไรรู้อะไรกูไม่รู้จัก เหมือนไม่มีเทคก่อนหน้าแล้วนะฮะอีกสองเทคผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้อ่าน แต่รู้สึกมันเหมือนมีฮีโนกะอะไรสักอย่างน่ะตอนตอนแรกอะ อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีน้องคีกูปกปักรักษาอยู่ที่นี่รู้จักเปล่า Statue of Key อ่ะตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ ที่เคาน์เตอร์ service เหรอ ที่เคาน์เตอร์พนักงานฮะที่ไว้จ่ายตังค์และให้ของ อันนี้นั่งกินโอเคฮะมันมาที่ห้องน้ำแทนเฮ้ย what the fuck เอามาได้ไงอะ What What คือ คืออะไร เมื่อกี้คืออะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะ เองจะมาแบบไม่มีเหตุผลไม่ได้นะเว้ยเมื่อกี้มันอยู่หน้าห้องน้ำฮะแล้วมันก็มาจากไหนก็ไม่รู้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างฮะที่ห้องน้ำที่เราสามารถทำได้เว้ยไม่ได้มีแค่นี้แต่ว่ามันมันห่างจากห้องเรามากเลยนะหรือว่ามันเป็นตัวหลอก ว่าอาจจะมีตัวหลอกได้ไงแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้มันคืออะไร หรือมันเข้าทางอื่นวะถูกไหมมันก็เข้าทางอื่นได้เหมือนกันอย่างเช่นประตูนี้หรือประตูนี้ ไอ้เฟรนช์ฟราย ไอ้แฮมเบอร์เกอร์ดิ้นได้ไอ้ meatball ดิ้นได้ฮะ มาอย่างตัวเองเปิดประตูอย่างจ๊ะ อย่างจ๊ะ มาดึบๆหน้าก็อีกแล้วจ้ะ มาอีกแล้วจ้ะเปิดประตูด้วยจ้ะเปิดประตูด้วยจ้ะปิดแล้วจ้ะผมดูดู ดูปิดแล้วจ้ะเมื่อกี้กดผิดเปิดเข้ากล้องอ่ะพอดีมันกดให้เองอ่ะทำไมไม่เป็น spacebar แทนวะ ลุ้น ลุ้นเหลือเกินอ่ะ ปิดยังจะปิดยังจ๊ะ ปิดแล้วขอบคุณครับพี่ ขอบคุณ เกมนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะขนาดคืนแรกผมยังไม่ผ่านเลย กูละเกียด กูละเกียดจริงๆยังยังไม่ไป จะเข้าตรงนี้เหรอ ผมสงสัยว่าประตูซ้ายนี่มันจะเข้าได้เปล่า เพราะว่าตอนเราโดนอะประตูนี้ก็ยังไม่โดนนะประตูนี้มันก็ยังไม่เปิดดิ หรือมาจากด้านหลังวะมีมาจากด้านหลังด้วยเหรอโอ้โห หินเอาเรื่องนะถ้าเกิดมันมาจากด้านหลังอะกล้องแม่งก็หันช้าช้า นี่ผมไม่ชอบเลยไอ้ตรงตรงเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ดีนะแบบว่าเราสามารถแบบเลื่อนได้ดูได้เลยอะแต่ว่าบอกตรงว่ามัน มันคุมไม่ได้อะพอเราจะกดซ่อนใช่ไหม มันก็ต้องอย่างเงี้ยแล้วมัน มันอย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าผมเล่นนะ แต่ว่าการที่จะกด unhide หรือมันกด hide ในระหว่างที่กดกล้องได้เว้ย แต่มันจะมึนเว้ยเข้าใจปะ พอใจยัง อะไร โอเค เพลงปิดตัวฮะ น่ารักจริงๆตัวนี้ แล้วตอนแรกเราตายเพราะอะไรอ่ะ เพราะตอนแรกมันก็มาตรงนี้นะ แล้วมันมาเปิดประตูข้างหน้าได้ไงอ่ะ อันน่าสงสัยมากเลย ยังหาคำตอบไม่ได้ฮะ หรือว่าเป็นเพราะคลื่น คลื่นซ่า วิ่งฮะ รอบนี้เป็นวิ่งแล้วฮะ คืออะไรวิ่ง ให้กูวิ่งไปไหน เฮ้ย What? What? วิ่งเหรอ วิ่งเหรอ ผมเข้าใจละ มันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า คือ คือตัวปัจจัยหลักอะตอนเนี้ย สิ่งที่เราควร ควรคำนึงถึงแล้ว อย่างอื่นอะเราพอได้แล้ว เราพอเขาจับทางของมันได้แล้ว แต่ว่ามันมีตรงนี้ฮะ ตรงมินิมอลอะตรงเนี้ย เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ระหว่างช่วงตีสองตีสามฮะ เพราะว่าตอนแรกมันจะเป็นวอลนะฮะ ก็คือระวัง โปรดระวังเฉยๆ แล้วพอมันจะมีช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงสุดท้ายบอกว่า ฮีโน เขารู้ ผมว่าเขารู้ว่าเราตำแหน่งเราอยู่ไหนฮะ มันจะเป็นคำใบ้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ run run น่าจะต้องรีบซ่อนนะ ถ้าเกิดไม่ซ่อนก็คือโดนทันทีเลย คล้ายๆแบบว่าคล้ายๆใน Five Nights at Freddy's ฮะ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า เออ แม่งมาละ แม่งต้องแบบ ต้องซ่อนอะ ต้องซ่อนอย่างเดียวเท่านั้นอะ ไม่งั้นมึงโดนแน่อย่างเงี้ย คือมันจะไม่มีอะไรบอกเลย นอกจากบางอย่างนิดเดียวอะ ก็คือคำนี้ฮะ ผมหาไม่เจอฮะ อ๋อ แคมสาม กำลังดึบหน้ากล้องอยู่ โอเค ไปละ เอากูปิดให้ด้วย นี่ กูแขนลูฟี่ อะไรจะมาเปิดเพลงในตอนนี้ เขาเข้าห้องมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้กำลังจะเข้าห้องมีเสียงกึก เหมือนคนกำลังจะร้องเพลง แต่แล้วมีคนมาแบบเบรกก่อน เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน อย่าพึ่ง แถวนี้กำลังตีกัน ไม่ได้นะ มาตรงมาตีกันแถวนี้ โอเคฮะ ปิดก่อน วิทยุที่แม่งไม่มีเสียง พอบั๊กหายไปแล้วฮะ บางครั้งมันไม่ มันไม่มีเพลงฮะ แต่มันเสียงแบบคลื่นเละๆอะ แบบไม่คลื่นเละๆดิ แบบคลื่นจีๆอะ เนี่ยฮะ บางคนจะไม่ได้ยินนะ แต่ผมได้ยินนะ เช็คหลายอย่างมาก กลัววะ มาแล้วฮะ ไปอยู่หนึ่งซีแทน หยิบพี่แกเตรียมชาร์จแน่นอน หยุมหัว ทำไมรอบนี้ไม่มีอ่ะ รอบนี้เป็นมินิมอลอย่างเดียวเลย เฮ้ย อย่าทัก อย่าทัก ใจเย็น ใจเย็น ห้ามทัก อะไรที่แบบมันไม่โผล่อ่ะ เรายังไม่ต้องไปทักมันก็ได้ ไม่ต้องไปเจอก็ได้ ไม่ได้มาดึบฮะ มาแล้วฮะ มาทักทายก่อนไปใช่ไหม ไม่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  ที่ไปหมายถึงกูเสร็จหกโมงนะเพื่อน มาดึบหน้ากล้องแล้วฮะ มายัง มาแล้วฮะ มุด มุดท่อ มุดโต๊ะเรามุดโต๊ะเราจะไม่เป็นผีเฝ้าโรงที่นี่ประเด็นขาด เราจะเป็นคนงานที่มาทำร้านเฟรนช์ฟรายเฉยๆ ไม่เป็นผีเฝ้าเฟรนช์ฟรายแน่นอน หรือเป็นชีสในที่นี่ฮะ ไม่เอา อยู่ไหนเนาะแต่เช้าแล้วอ่ะ ฉันอยากได้เพื่อนไปอยู่ในโรงอ่ะ โอ้โหดีนะเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่าครั้งนี้แกคงไม่ได้ตัวฉันอ่ะ เออเออเออโหค่า sanity ลดแบบผู้ภาพฮะ ต้องอย่าช้าฮะ โอ้ my god น้องครี น้องครี โอ้มันอยู่หน้ากล้องฮะ แกจะมาอีกแล้วใช่ไหม อีกูเกลียดเสียงกราบกูเกลียดเสียงเรดิโอ ไปละฮะ มันหายไปแล้วตีหนึ่งฮะ อืม เพลงย้วย เพราะเหลือเกิน yes yes ยอด ใครเล่นเบสเอ้ย ใครเล่นกีตาร์อ้าว กูกำลังจะชมแล้วใครเล่นตีฟ้าฟ้าไฟฟ้าโคตรสนุกเลย ฮะ นี่คือ เอ่อ Five Nights at Smog ฮะ เป็น P ดา P P Beta ฮะ เพิ่งมา แล้วมีแค่คืนเดียว ลืมบอกตั้งแต่ต้นคลิป แต่ก็นี่ฮะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้นานมาก แต่ก็ครับผม ผมว่าเกมนี้มันก็ เออยังมีบงมีบั๊กหลายๆอย่างอยู่ฮะ แต่ก็เออ แม่งเฮ้ย อยากเล่น Five Nights at Freddy's แค่นั้นละ จบ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือชอบเกมนี้ ถ้าเกิดอยู่ดีมันมีเกมตัวเต็มหรือว่ามีเกมแบบมีคืนเพิ่มนะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฮะ แล้วก็ฝากดูเยอะๆนะฮะ ก็เราจะได้เห็นและกลับมาทำคลิปนี้ใหม่ให้ให้นะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย